สวัสดีครับ วันนี้ก็กับตรงวันที่ 8 มกราคม 2568 นะครับ งวดที่แล้วก็บอก 67 นะ วันนี้บอกปุ๊บ <laughs> งวดที่แล้วพูดผิดนะครับ วันนี้วันที่ 8 มกราคม 2568 เนาะ วันนี้เรามาเก็บแตงโมเนาะ วันนี้ก็ตรงกับวันพุธนะครับ ไปเก็บเที่ยวที่ 2 เนาะ งวดที่แล้วเราเก็บเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ วันนี้เราก็เก็บเต็มที่นะครับ วันนี้เราเก็บเต็มที่เลยนะครับ นี่ครับ มีแต่ลูกใหญ่ๆ เนาะ แตงโม วันนี้เราเก็บมาเต็มที่เลยนะครับ วันนี้ เราจะเก็บไปวางขายที่หน้าวัดหนองปรือเนาะ ตำบลสวายจีก อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ใครสนใจก็ผ่านไปก็เราวางในแผงเนาะ วางข้างล่างเนาะ ตรงข้ามกับต้นยางใหญ่เนาะ เราวางไว้ที่แผงเลยเนาะ แต่ส่วนรถคันนี้ของเราก็จะเร่เนาะ คันนี้เร่นะครับ ที่แผงเราก็จะวางไว้อยู่ที่หน้าวัดต้นยางใหญ่เนาะ วันนี้เราไปดูแม่บ้านเขาเก็บแตงโมเนาะ เก็บหาคัดเฉพาะลูกที่สุกก่อนเนาะ ลูกไหนที่สุกเราก็เก็บก่อน อันไหนที่ยังไม่สุกเราก็ไม่เก็บเนาะ วันนี้ก็มันก็พอดูง่ายหน่อย วันแรกๆ เราอาจจะดูยากหน่อยเนาะ หายาก วันนี้วันเที่ยวที่ 2 เราก็ดูง่ายหน่อยนึงเนาะ เพราะว่าเราจะดูว่าลูกตรงไหนพอสุก ตรงไหนลูกยังไม่สุกเนาะ จะดูง่ายขึ้น เราจะยิ่งความการเก็บแตงโมก็จะมั่นใจยิ่งขึ้นเนาะ วันแรกๆ เราก็ยังไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่นะครับ เห็นไหมครับ มันก็ยังมีเสี้ยนดินกัดกินให้เห็น เพราะว่ามันตกเนาะ เห็นไหม ใครไม่เคยเห็นเสี้ยนดินเนาะ ก็ดูแม่มันเอา เนี่ย เห็นไหมครับ ยุ่ยเยะยุ่ยเยะอยู่เนาะ แม่มันนะครับ เล็กๆ นะครับ ลูกขนาดลูกใหญ่แล้วยังเสียดายเนาะ โดนเสียดายมากเลยเนาะ เพราะว่ามันโดนเสี้ยนมดแดงมันกัดเนาะ ปีนี้แตงโมก็มีแต่ลูกใหญ่ๆ เนาะ ลูกเล็กไม่ค่อยมีนะครับ ลูกเล็กไม่ค่อยมี ส่วนมากจะมีแต่ลูกใหญ่ๆ แตงโมนะครับ ถ้าเรามันได้สุกแล้ว เราสังเกตวันแรกๆ เราก็ต้องสำรวจดูก่อนว่าแตงสุกดีแค่ไหนเนาะ สุกดีไม่ดีแค่ไหน เราก็เก็บระวังระวังหน่อยวันแรกเนาะ ว่าพอถึงวันจริงๆ มันก็เราก็เก็บเอาเก็บเอาเนาะ ยกเว้นลูกไหนมันอ่อนจริงๆ ลูกที่ยังไม่ค่อยแก่ เราก็เอาไว้ก่อนเนาะ เราไว้เก็บสุดท้ายเนาะ วันท้ายๆ เขา คือใกล้รถสวนนะครับ อันไหนที่ยังแตงยังอ่อนอยู่ อันไหนที่เราเริ่มสุกเริ่มอะไรแล้ว เราก็เริ่มเก็บเอาเลยนะครับ ไม่ต้องไปลังเลมันนะครับ เห็นไหมครับ น่าเสียดายไหมครับนี่ ดูลูกใหญ่ๆ ยังโดนนี่ครับนี่ ขนาดรองถ้วยแล้วนะ มันตกเนาะ ตกจากถ้วย นะครับเราเก็บ อันนี้เก็บแค่ น้ำจิ้มเนาะนี่แค่น้ำจิ้ม เรายังไม่เอาจริงเอาจังเนาะ อีก
ขึ้นรกเป็นรกเลย
<laughs> น้ำจิ้มเนาะเต็มรส <laughs> แล้วแต่เราเรียกว่าน้ำจิ้มคือเรายังไม่เก็บแบบเต็มที่นะครับยังไม่ได้
คือมันยังไม่รวบ
ยังไม่รวบเลยถ้ารวบก็คือเก็บลูกไหนก็เด็ดลูกไหนก็เก็บเนาะ นะครับ โทรศัพท์นี่มันก็แปลกๆเนาะ มันแบบมันซูมขึ้นซูมออกซูมเข้า
แสงเกี่ยวกับแสง
แสงใช่ไหม
มันปรับแสงของมัน มาเอ้ยมาแล้ว
คุณหนูน้อยก็มาเนาะวันนี้คุณหนูน้อยก็กำลังเดินมาเก็บนู้นกำลังวิ่งอยู่นู้นคุณหนูน้อย นะครับ ตุกก่อกวน
รองเท้าก็ไม่ได้ใส่ดีมาอีกแล้วชีวิตฉัน สงสัยฉันจะรักษาแบบตีเท้าเลยนะ ทำอะไรเด้อ
จ้าจ้า หลานเรียกแล้วเนาะ ลูกสาวลูกสาวไม่ใช่หลานลูกสาวเล็กคนเล็ก ลูกสาวหล่าคนเล็ก <laughs> นะครับ
โอ้ย โอ้ย
ใช่แต่คุณสงสัยเจอกล้องซูมเข้าซูมออกนะตัวนี้
ใช่มันอะไรคือมันปรับแสง จ้ามปรับแสงปรับถ่ายรูปมันปรับแสงเนาะ
อย่าซูมใกล้ซูมอะไรต้องไปกดเจออะไรสักอย่างแน่นอน อันนี้ที่ใกล้ปุ๊บมันเหมือนกับมันก็ดึงออกให้เราอย่างนี้นะ
เอาปรับ
สุกแล้วเนาะ
สูบเมียแล้ว
ข้วนมันก็ยังไม่ไหม้เนาะหนวดเขาเรียกว่าข้วนหนวดมันไม่ใช่ข้วนหนวดมันมือมัน มันก็ยังไม่ไหม้นะครับยังสดอยู่เนาะแต่มันก็สุกแล้ว สังเกตดูเดี๋ยวเราจะเอาให้ดูเนาะเดี๋ยว เราให้ดูก่อน นี่เนาะแตงโมมันจะแก่แล้วสุกแล้วเนาะมันอย่างนี้เนาะดูก่อน นี่ นะครับมือมัน ให้ดูก่อน เห็นไหมมือมันก็ยังเขียวอยู่เลยเห็นไหมครับนี่ แต่มันก็บ่งบอกได้เนาะมันจะออก ถ้าน้องมันจะออกเหลืองนิดๆแถวบริเวณนี้จะเหลืองนิดๆเนาะมันก็ดูยากอยู่เนาะ ถ้ามือสมัครเล่นหรือมือใหม่ก็จะดูยากขนาดมืออาชีพก็ยังดูยากแต่ ตามจริงถ้าแตงแก่เรานับวันแล้ว เราไม่จำเป็นต้องดูหนวดดู อะไรมันเนาะ ต้องดูหนวดดูมือต้องอะไรคือเด็ดเอาเลยเก็บเอาเลยเนาะต้องดูแต่เราก็ดูที่ว่า สีผิวของแตงนะครับสังเกตที่สีผิวของแตงบางครั้งมันก็เหมือนจะสุกเราก็เก็บเลยนะครับอันนั้นที่ว่ามันทรงที่จะดิบๆอย่าไปเด็ดนะครับดิบแน่นอนขาวชั่ว นะครับ
มองหลังบอก สวยนะครับ
ตรงนี้ก็ดูหัวจิ้มลงตูดจิ้มดีนะแมงไม่เจาะตูดนะครับ
เจาะแล้วนี่เอาได้สักอัน
นะครับ ดูครับนี่ ลูกสาวคนน้อย สาวตัวเล็กมาลุยเรียกแต่แม่ จับแม่ แม่ แม่จ๋าบอกลูกว่าแม่จ๋า
จ๋า ดื้อนะแม่ไม่รักเลยนะ เออไหนไหน
เก็บแตงโมกับ ลูกสาวตัวน้อย เห็นไหมครับ มันสุกแล้วนี่
ไม่พอดู
นี่ นี่ครับ ถ้าแตงมันสุกจริงๆก็ดูได้ง่ายเหมือนกันลูกนี้ดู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 เดี๋ยวมันจะให้ดูเนาะ นี่เนาะ นี่ มันจะเป็นอย่างนี้เนาะครับ นี่ ถ้าแตงแต่ก่อนเขาจะดูอย่างนี้นะครับ เห็นไหม เพื่อนเห็นไหมมือไม่ไหม้ขาวๆมันเป็นไม่ไหม้ข้นไม่ไหม้เห็นไหมครับนี่ หนวดไม่ไหม้เดี๋ยวจะให้สังเกตดูดีก่อนเห็นไหมครับ มันไม่ค่อยเห็นเนาะเพราะว่าอยู่ในตัวมันเล็กๆนิดเดียวเองเนาะนี่เห็นไหม มันจะออกไม่ไหม้นะเห็นไหมครับนี่เออนี่เห็นแล้วนี่นี่เห็นครับมันจะต่างกัน นะครับ นี่คือว่าแตงโมสุกนะครับ สุกดีสุกกำลังดีกำลัง อร่อยนี่ นะครับ แต่ถ้าว่ามันยังไม่ไหม้ตรงนี้หรือไหม้นิดปลายนิดเดียวแค่ตรงนี้ ก็ถือว่ามันกำลังชมพูกำลังเก็บได้เลยนะครับ ขนาดเขียวๆก็ยังเก็บนะครับ เพราะว่าถ้าว่าแตงเราสุกแล้วไงก็ต้องเก็บเนาะ
ก็มันสุกแล้ว
บางทีต้นมันสดนะครับ ต้นมันสมบูรณ์มันก็ดูที่ มือมันไม่ได้นะครับ ดูที่มือมันไม่ได้ นี่ก็ลูกประมาณสักกิโลกว่าๆเนาะลูกนี้ ลูกกิโลกว่าๆ แค่นี้นะครับ เดี๋ยวค่อย ผมยังไม่ได้แบกขึ้นรถเลยเพราะว่าเดี๋ยว กำลังถ่ายให้เพื่อนๆรับชมอยู่เนาะเดี๋ยวตรงวันนี้ผมจะแบกนะครับ ผมจะแบกขึ้นรถ แบกคนเดียวเนาะเพราะว่ายังไม่พรุ่งนี้ถึงจะ หาคน มาช่วยแบกเนาะ พรุ่งนี้
เก็บไม่เยอะ
วันนี้เก็บไม่เยอะวันแรกนะครับแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ